โอ้นอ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 นวลเอ้ยเอ้ย เอามือจับหน้า น้ำตาก็ไหลตก
เอามือจับอกน้ำตกก็ไหลนอง
เอามือจับคอ น้ำคอก็ไหลลอย
เอามือจับ
หาไม่เจอซะด้วย โอ๊ย
ในวัดในวากลอนเยอะแยะไม่ไปไปกลอนรวย
มึงจะจับอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ดูข้างหน้าด้วยนี่ทั้งผู้หญิงผู้หญิงกันทั้งนั้นเลยสาวๆกันทั้งนั้นเลย มึงจะไปจับอะไร อายคนข้างหน้าเขาบ้าง
แล้วกลอนเยอะแยะไม่ไปไปกลอนรวย
ก็กอมันพาไป ได้ไปแล้ว
เอามือจับอกน้ำอกไหลนอง
เอามือจับคอ ล้างคอก็ไหลลอย
เอามือจับกล้วยน้ำกล้วยไหลปลี
เอามือจับเลย โอ้โห มึงเอาคืนกูเหรอเนี่ย
เอาคืนแล้วเนาะ
อะไรนะตรงว่าอะไรนะ
เอามือจับกล้วยน้ำกล้วยไหลปลี
เอามือจับ
จับดีๆนะไรหมดนา
เอ้เราก็เป็นพระเอกด้วยดิ
ที่ลูกไอ้ผมอยากไปได้แล้วดีไปให้ได้
เอาคืนกูเร็วมากเลยไอ้ไอ้จอช เอามือจับ จับ
เออจับไม่ได้
จับ จับไม่ดีเลยเนี่ยคิดดีไม่ได้เลย เอามือจับ จับ จับ
จับจนเละหมดแล้ว
จับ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 
จับอะไร
กูกำลังนึกอยู่เนี่ยมึงอย่ามาทวงกูดิ ให้กูคิดหนึ่งเลยนิดหน่อยได้ไหมเล่า เอามือจับ กูคิดดีไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วแต่เนิบขนาดรวยผมยังไป
จับจนแขกหมดแล้ว เอามือจับ จับ จับ จับจับจับอ๋อได้แล้วมาเอาไปเลย
ไม่ยากนะ
ไม่อยาก
เออ
โอ้นา นา นานาดวนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอามือจับหน้า น้ำตาก็ไหลตก
เอามือจับอกก็น้ำออกไหลนอง
เอามือจับคอ น้ำคอก็ไหลลอย
เอามือจับลอยน้ำกลอยไหลปลี
เอามือจับหวี เอาหวีไปตากแดด
เอามือจับ
โอ้โห
เป็นกลอนเป็ดก็เป็นมันเอาตะกลอนแรก
ก็หวีมันเปียก หวีเปียกเลยเอาหวีไปตากแดด
เอามือลูบ
มึงจะไปลวกทำไมเล่า
เอามือสกิด
เฮ้ย สกินนี่สกินก็ไม่ได้
เอามือจิกไว้
เฮ้ย ที่ทำขอโทษ
กลอนเยอะ กลอนเยอะแยะไม่ไปไปกลอนเนี่ยกุ้ยช่ายเจ้า อาทิตย์ขึ้นละเป็นปาก
คุณก็ชอบจังโหจังเลย
เอามือจับทองน้ำนองไหลหน่วย เอามือจับกล้วยน้ำกล้วยไหลปลี
เอามือจับหวี เอาหวีไปตากแดด
เอามือล้วง
มันขยันล้วงขยันขยันกินเกินเนี่ย
ไปไหน
มึงร้องไม่ได้มึงต่อไม่ได้มึงห้ามเข้า
สาธุเนยอย่าอดให้ชุดยาวพอ
ไม่ล้วงไม่จบไม่เป็นมึงก็ติดเอาสักอย่างสิ
เอามือจับกล้วยน้ำกล้วยไหลปลี
เอามือจับหวี เอาหวีไปตากแดด
กูซื้อเพชรเพชรมันไปออกสามสอง
โหสุดยอดเลยถ้าเช่นนั้น ไปขึ้นเป้ากันไปเจ้า เจ้าคนสอนเจ้าคนสอนเนี่ย รีบไปขึ้นเฝ้าครับ